โอเค วันนี้นะคะเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย เริ่มอุยตายอย่าตกใจนะคะ เพราะว่านี่คือหน้าสดนะคะ หน้าสดจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หน้าสดเดี๋ยวก็สวยอะเรามาเริ่มจากการที่1เบสเขียวนะคะ พี่อ๊อฟฟี่ใช้อยู่ประจำเบสเขียว แล้วก็ BB ผสมกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เอามันมาปี้กันนะจ๊ะ แล้วก็มาละเลงบนหน้าเรารวมกันทำปฏิสนธิบนหน้าเราเนี่ย มันจะเกิดความมันวาว เกิดความเป็นเกาขึ้น มันก็คือเกาหลีนั่นเองนะจ๊ะ ทาเข้าไปทาเข้าไปจ้ะ อันนี้ที่ใช้ก็คือจะเป็นของมิเซกิยอนนะจ๊ะ ที่พี่อ๊อฟฟี่ใช้อยู่ตลอด เบสเขียวกับ BB เนี่ยมันจะทำให้หน้าวาว ส่วนเบสเขียวมันก็จะเลิศตรงที่แบบว่าช่วยในเรื่องของสีเรียบเนียน ไม่ทำให้เป็นคราบแน่นอนนะ อันนี้ก็พอหน้าขาวคิ้วต้องมาจ้ะ คิ้วพี่อ๊อฟฟี่ชอบเน้นแบบเป็นคิ้วตรงนะคะ เพราะว่าคิ้วตรงเนี่ยทำให้รู้สึกหน้าเบาอะโอเคว่าหน้าแบวนะมาข้างหนึ่งละ พอหน้าแบวปุ๊บเนี่ย โครงคิ้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญกับผู้หญิงมากเลย พอหน้าแบวปุ๊บเราก็จะดูดีขึ้นมาทันทีเลยจ้ะ ผู้หญิงไม่มีคิ้วก็เหมือนชะนีไม่มีหางนะจ๊ะ อ่ะดูเลย เป็นไงขึ้นมาแล้ว โอ้โห เร็วมากเนรมิตเร็วมากคราวนี้นะคะ ถึงขั้นตอนการคัดเบ้าค่ะ อันนี้ก็มีการคัดเบ้าไปเสร็จเรียบร้อย อันนี้อายไลเนอร์ที่พี่อ๊อฟฟี่ใช้จะใช้ของ Life Ford นะคะ ก็ใช้อันไหนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดจะใช้เป็นปากกาหรือพู่กันก็ได้นะคะ ขอเวลาทำตานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องมีสมาธินิดนึงอ่ะ ต่อไปก็ปัดมาสคาร่า Maybelline นะคะ ใช้สีดำหรือสีเหลืองก็ได้ พี่อ๊อฟฟี่ชอบใช้ทั้งสองสีคู่กันนะคะ มันจะทำให้ขนตาหนาขึ้น เพราะเป็นคนที่เป็นชะนีที่มีขนตาเยอะมาก นึกออกปะ เยอะมากๆจนต้องใช้ <laughs> เริ่มเลย อ่ะ มาเริ่มกันแล้ว ปัดปัดปัดกันไป เห็นไหม เริ่มสะพรึงขึ้นมาหน่อยนึง อย่าไปสนใจสิ่งด้านหลังนะคะ มันไม่มีค่า ไม่สำคัญ ไม่สวยมาก ไม่เป็นไร ไม่สำคัญพอ อ่ะ พอถึงตอนนี้ก็ปัดกันไปนะคะ ตอนนี้เริ่มมาแล้ว เริ่มเป็นคนขึ้นมานิดนึง เห็นไหมคะ น้องๆจะสังเกตเห็นว่าพี่อ๊อฟฟี่เนี่ยคือจะเป็น อยู่หลังกระจกตลอด เพราะว่าต้องใช้สมาธิในการแต่งหน้านะ อ่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้แป้งด้วย เมื่อกี้ใช้แป้งไปแล้วลืมถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้มาคัดหัวตานะคะ ถามกันมาเยอะเรื่องหัวตา อันนี้ก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ ทาหัวตา แล้วต่อมาก็เป็น bronzer นะคะ อันนี้ bronzer มันจะเป็น shading บวกไฮไลท์นะคะ อยู่ในอันเดียวกัน ซึ่งมันเลิศมาก พอเฉดเสร็จมันก็จะทำให้ดูหน้าเรียวลง แล้วก็ บอน ไฮไลท์เนี่ย ไฮไลท์ตรงจุด T-zone หน้าผาก จมูก แล้วก็ปากคางนะคะ มันจะทำให้หน้าเราวาวขึ้น เห็นไหมคะ ดูเป็นมิติ ดูเป็นเกาหลีมาก ต่อมาใช้ลิปนะคะ ลิปของพี่อ๊อฟฟี่ที่จะชอบใช้ให้ติดทนนานต้องเป็นสี แบบเป็นลิป matte นะคะ มันจะทำให้ไม่ให้ปากดำด้วยนะ อันนี้สีส้มมั้งของมิสเซกิยอนเช่นกันนะคะ อันนี้เลิศอยู่เหมือนกัน แล้วก็ทากอสทับไปนะคะ นี่คือทั้งหมดที่ใช้นะคะ ก็มีเบส BB แป้งพับนะคะ แป้งนี่ก็จะเบาบางนะคะ ไม่หนามาก เลิศมาก พกติดตัวตลอดเวลา รสเป้า ซื่อๆ